เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ป้ามล หรือนางทิชา ณ นคร ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชาย บ้านกาญจนาภิเษกได้ออกมาโพสต์ข้อความยุติการทำหน้าที่ผอ.บ้านกาญจนาภิเษกโดยระบุข้อความว่า สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทรัพยากรบุคคลกรมพินิจแจ้งว่างบปี หกสิบแปด ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านเด็กและเยาวชน ที่ทิชา ครองในฐานะผอ.บ้านกาญจนาภิเษกงบนี้จะถูกตัด หรือยุติการทำหน้าที่ผอ.บ้านกาญจนาภิเษกนั่นแหละ รู้สึกตลก ไม่ได้รู้สึกตกใจที่ต้องหยุดทำงานนี้สักที หลังทำมา ยี่สิบ ปี บ้านกาญจนาภิเษกฝ่าอำนาจนิยมสู่อำนาจร่วม ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้น คือความคิดเชิงระบบของคนในระบบราชการมันไม่มีจริง หลงทางกันแบบงานตาหาคนหายที่ว่าแน่ก็ต้องแพ้พ่าย แม้ระบบบ้านกาญจนาภิเษกตอบโจทย์การลดการการกระทำผิดซ้ำของเยาวชนที่ถูกพิพากษา แต่แต่แต่ก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน ทั้งที่ต้องใช้เพราะราชการใช้เงินภาษีแต่ไม่ตอบโจทย์สักที ไม่ว่าเกษียณกี่อธิบดีกี่ปลัดกระทรวงเปลี่ยนกี่รัฐมนตรีกี่รัฐบาล หลังไม่มีสงสาร เห็นใจ เศร้า และซุ้มเสียงเตือนป้าอ่อยๆ ประมาณว่าป้าหนักการเมือง ยุ่งหนึ่งหนึ่งสอง วิจารณ์ราชการ หลายๆอย่างมากไปไหม ก็ไม่รู้รู้แต่ว่าฉันเป็นทั้งคนไทย ทั้งพลเมือง ทั้งพสกนิกร ทั้งป้ามล และอื่นๆ ไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ไม่ย้ายจุดยืน ไม่ย้ายประเทศ ไม่ถอย ไม่ต้องสงสารเห็นใจ กระตุกเตือนแอบสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่า